จะหาว่าช่างบริษัททำไฟไม่เป็นนะครับ
วันนี้เราก็มาทำงานจิตอาสาแก้ไขปรับปรุงระบบไฟฟ้าแล้วก็เพิ่มเติมแสงสว่างให้กับโรงเรียนวัดหนองโพ
นี่ครับแล้วก็ขนเครื่องไม้เครื่องมือนะฮะแล้วก็ของแจกแล้วของสิ้นเปลืองแล้วก็เครื่องมือใช้กันเพื่อจะได้แบบสะดวกยิ่งขึ้นเร็วยิ่งขึ้น สวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้เราอยู่กับเราบ๊อชอาสานะครับวันนี้ผมติ๊ดนะครับแล้วก็ทีมงานครับจะไปช่วย ซ่อมแซมบำรุงระบบไฟฟ้านะครับที่โรงเรียนวัดหนองโพนะครับทางบ๊อชนะครับแล้วก็ช่วย support เครื่องมือต่างๆนะครับแล้วก็ตัวผมเองเนี่ย เดี๋ยวจะไปที่หน้างานด้วยไปช่วยหน้างานด้วยวันนี้จะเป็นไงบ้างเดี๋ยวตามไปดูกันเลย ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากผมขับรถมาประมาณสองชั่วโมงนะครับก็ถึงโรงเรียนวัดหนองโพจังหวัดนครปฐมนะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูพี่ๆนะครับแล้วคุยเรื่องงานเตรียมของกันดีกว่านะครับนี่ครับแล้วก็ขนเครื่องไม้เครื่องมือนะฮะแล้วก็ ของแจกนะมีหมวกมีเสื้อมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ของใช้ที่แบบว่าของสิ้นเปลืองแล้วก็เครื่องมือใหม่ๆด้วยมาให้พี่ๆช่างลองดูใช้กันเพื่อจะได้แบบสะดวกยิ่งขึ้นเร็วยิ่งขึ้น
อันอันอันนี้เอามาให้เลยใช่ไหมครับ
<laughs> ให้ใช้งานกัน
ตัวนี้ก็เป็นปืนยิงตะปูนะครับเอามาให้พี่ๆลองใช้งานกันครับจะได้งานไวขึ้นนะครับเพราะว่าเราต้องจบงานในวันเดียวเลยนะครับแล้วอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็มีผู้ใหญ่หลายๆท่านเนี่ยจากหลายๆที่เลยนะครับสนับสนุนกันมานะครับตอนนี้เราก็กำลังยืนวางแผนกันอยู่นะครับว่าจะทำตรงไหนบ้างส่วนไหนบ้างนะครับวางแผนแบ่งงานกันนะครับพอแบ่งงานเสร็จแล้วเราก็เตรียมของอุปกรณ์นะครับใครอยากได้อะไรก็มาหยิบกันเลยนะครับระดับบ๊อชอาสาครับจะมาเอาของให้อย่างเดียวก็เป็นไปไม่ได้นะครับวันนี้ขอลงแรงช่วยด้วยคนนะครับไปลุยเลย ไงพี่นิรันดร์เล่าหน่อยว่าวันนี้เรามาทำอะไรบ้าง
อ้าววันนี้เราก็มาทำงานจิตอาสาแก้ไขปรับปรุงระบบไฟฟ้าแล้วก็เพิ่มเติมแสงสว่างให้กับโรงเรียนวัดหนองโพกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับก็วันนี้มีทีมช่างจิตอาสาจากหลายๆทีมก็เป็นช่างร้อยแปดอาสานะครับมีทั้งช่างไฟช่างประปาช่างแอร์ช่างโซลาร์เซลล์อะไรพวกนี้เราก็มารวมตัวกันมาทำกิจกรรมให้กับโรงเรียนวัดหนองโพครับมาแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงแล้วก็เพิ่มเติมแสงสว่างให้เพียงพอครับผม
งานนี้นะครับผมก็ขอติดสอยให้ตามพี่พันธ์นะครับช่างไฟจากชไนเดอร์ของเรานะครับไปช่วยกันบำรุงระบบไฟของทั้งอาคารเลยนะครับซ่อมบำรุงสวิตช์พัดลมสวิตช์ไฟต่างๆนะครับในอาคาร
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ของทางบริษัทบ๊อชนะครับที่นำเครื่องมือมาให้ใช้แล้วก็ได้ลงมือทำงานด้วยนะครับเปลี่ยนสวิตช์พัดลมนะครับเพดานนะครับนี่ครับ
และที่ขาดไม่ได้ครับทำงานไฟฟ้านะครับก็ต้องมีเครื่องมือการไฟฟ้า ดี อี นะครับวันนี้พกมาจากบ๊อชเลยนะครับได้ใช้งานทุกตัว
อันนี้พี่ติ๊ดกำลังทำอะไรอยู่ครับพี่
ต่อสวิตช์พัดลมครับ
อ่า
กันไฟแน่นอน
เดี๋ยวจะหาว่า ช่างบริษัทบอสทำไฟไม่เป็นนะครับ
เออ
พี่ติ๊ดนะครับมาจาก Bosch Thailand นะครับ
เอาละครับหลังจากที่ผมโดนกดดันโดยพี่ประพันธ์นะครับก็ลองเช็คงานก่อนครับว่าซ่อมแล้วเปิดติดหรือเปล่านี่หลังจากนั้นครับผมก็เดินออกไปดูพี่ๆนะครับว่าทำอะไรกันบ้างนะครับก็มีเดินระบบไฟใหม่เช็คระบบกล้องวงจรปิดนะครับอันนี้ก็เดินระบบแสงสว่างให้กับที่จอดรถนะครับใช้ปืนยิงตะปูด้วยนี่ก็เป็นช่างพลโซล่าของเรานะครับกำลังเจียเลยนะครับมีมาติดไฟหน้าป้ายโรงเรียนนะครับนี่ใช้ปืนยิงตะปูยิงด้วยปักทีเดียวนะครับจบเลยนะครับช่างพลบอกชอบมากครับงานไวนะครับผมอยากได้สักตัวหนึ่งนี่งานแน่นๆ หลังจากนั้นครับก็เป็นงานของผมเองนะครับในการขันล็อกไฟโซลาร์เซลล์นะครับด้วยประแจแหวนข้างฟรีนะครับจาก Bosch นะครับตัวนี้สีดำใช้งานง่ายนะครับแล้วก็ทนทานด้วยนะครับแหวนข้างฟรีของเขานะครับเป็นแบบระบบลูกปืนนะครับทำให้องศาในการขันเนี่ยน้อยมากนะครับใครไปใช้งานในที่แคบนะครับใต้ท้องใต้ท้องรถเนี่ยสบายเลยนะครับ
ครับนี่ก็เป็นอาคารที่เรามาซ่อมบำรุงกันนะครับก็อาคารนี้ก็จะเดินระบบไฟใหม่นะครับดูพวกสวิตช์ต่างๆนะครับซ่อมแซมนะครับที่ใช้การไม่ได้นะครับ
พอเดินเข้ามานะครับก็เจอพี่ประพันธ์พอดี
นี่พี่พันธ์ของเราพี่พันธ์กำลังทำอะไรอยู่ครับนี่
อ๋อตอนนี้กำลังต่อสายสวิตช์พัดลมอยู่นะครับ
นี่นะครับ
ครับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ
นอกจากตัวอาคารเรียนนะครับเราก็มีการซ่อมแซมในตัวของอาคารห้องน้ำด้วยนะครับแสงสว่างเนี่ยไม่เพียงพอนะครับช่างพลโซลาร์เซลล์ของเรานะครับก็กำลังเดินระบบอยู่เลยนะครับ
นี่เสียงหนักแน่น
มีพี่บางท่านสงสัยว่าปืนยิงตะปูคอนกรีตของเราเนี่ยยิงแคมป์ได้ไหมครับยิงได้นะครับนี่
ไงสนิทไหมพี่เนาะ
แน่นตับเลยเนี่ย
ต้องช่วยกดหน่อยเนาะ
ต้องกดนิดนึง
ใช่
แน่น
ยิงโดยปืนยิงตะปูนะฮะก็งานจบไวขึ้นนะครับ นี่บล็อกยึดแน่นแข็งแรงครับหรือว่าใครยิงแคมป์ก้ามปูนะครับก็ยิงได้นะฮะช่วยกดตรงท้ายหน่อยนะครับแน่นเหมือนกันนี่ เห็นไหม สุดยอด เอาละครับตอนนี้ก็สี่โมง สี่โมงครึ่งนะครับก็ ใกล้จะเสร็จกันแล้วนะครับก็ตรงนี้อาคารก็เดินไฟข้างบนข้างล่างกันเสร็จหมดแล้วเดี๋ยวเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยนะครับแล้วก็จะมีทาง ฝั่งฝั่งด้านนู้นก็จะมีโรงรถนะครับ พี่พันธ์กำลังเข้าเมนปลั๊กอยู่นะครับแล้วก็ฝั่งด้านหลังก็จะมีห้องน้ำ นะครับมีเดินสายเมนไปห้องน้ำใหม่ นะครับก็ใกล้เสร็จแล้วก็จะมีฝั่งนู้นมีอาคารอเนกประสงค์นะครับก็มี เดินไฟไปให้ใหม่เหมือนกัน เย็นนี้น่าจะ เสร็จทัน ร้อนจริงนะครับแต่ว่าเราก็สู้ไปกันต่อ ได้ ลองกดไฟด้วย โอเคไขควงวัดไฟบอสนะฮะมีขายนะฮะนี่ไทยอินด้วย
หลังจากผมเสร็จงานของตัวเองที่ชั้นหนึ่งนะครับก็ไปต่อกันที่ชั้นสองเลยนะครับเดินหาห้องที่มีระบบไฟชำรุดอยู่ครับ
เดี๋ยวเช็คไฟก่อนนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนว่ามีอันไหนเสียบ้างหลอดนู้น
ตรงนี้นะครับก็เป็นส่วนของห้องพักครูครับมีไฟไม่ติดอยู่สามดวงนะครับเดี๋ยวติดจัดให้นะฮะ
เดี๋ยวจัดการกัน ไป หาอุปกรณ์ นี่ครับไขควงงานไฟครับงานช่างเบาๆขึ้นฝ้าผมแนะนำตัวนี้เลยครับ จี เอส อาร์ สิบสอง วี สามห้า เอช เอ็กซ์ ครับตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless ด้วยแล้วก็เป็น Heavy Duty นะครับตัวสั้นน้ำหนักเบานะครับใช้งานง่ายแรงด้วยมีสถานะแบตบอกด้วย เหมาะกับช่างไฟมากนะครับช่างติดตั้งแนะนำเลยตัวนี้
เปลี่ยนหลอดยังไงก็ไม่ติดนะครับเลยต้องรื้อรางไฟออกมาดูนะครับปรากฏว่าบัลลาดไหม้นะครับแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนวงจรใหม่ด้วยเพราะว่าผมใช้หลอด
นะครับบัลลาดไหม้นะฮะเดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนใหม่หมดเลย
แอล อี ดี
ตรงนี้พี่นิรันดร์ของเราก็กำลังเดินปลั๊กไฟให้ใหม่
แล้วตอนนี้ก็เย็นมากแล้วครับทุกคนเร่ง speed กันหมดเลยนะครับเพื่อให้เสร็จงานทันวันนี้นะครับผมเองก็ขอตัวไปอัดคลิปปิดก่อนนะครับเดี๋ยวจะมืดอัดไม่ได้นะครับแล้วเดี๋ยวเอาผลงานมาโชว์ท้ายคลิปนะครับ
เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับกับบ๊อชอาสานะครับที่ โรงเรียนวัดหนองโพนะครับจังหวัดนครปฐมนะครับวันนี้ผมทีมบอสนะครับแล้วก็ทีมช่างอาสาหนึ่งร้อยแปดนะครับแล้วก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มีซ่อมบำรุงระบบไฟนะครับเดินไฟใหม่ตามที่ต่างๆนะครับ วันเดียวนะครับสเกลค่อนข้างใหญ่มากนะแต่ว่าทีมช่างเรามีประมาณเกือบยี่สิบคนนะครับก็เลยทำให้แบบว่างานออกมาเร็วขึ้นบอสเองก็ขนเครื่องมือมาช่วยด้วยนะครับก็อะไรที่มันแบบทำให้งานเขาเร็วขึ้นได้อะไรที่มันทุ่นแรงได้ก็เอามาช่วยกันวันนี้ผมนะครับติดแล้วก็ทางพี่ๆช่างนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาเป็นส่วนหนึ่งในวันนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคราวหน้านะครับบ๊อชอาสาจะไปที่ไหนอีกเดี๋ยวขอติดตามทางช่างอาสาหนึ่งร้อยแปดนี้ไปด้วยเอาละครับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับยังไงฝากกดติดตามและให้กำลังใจไว้ด้วยนะครับเทปหน้าเราจะไปไหนเดี๋ยวติดตามกันเลย